จับตามองให้ดี มันกำลังเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงประเทศถ้าเดินแบบเดิมผลออกมาก็จะเหมือน 94 ปีที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าถอยเดินหน้าไปต่อไปในรูปแบบที่ว่าต้องล้มรัฐธรรมนูญสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ไม่เกิดการปฏิวัติก็จะเกิดปรากฏการณ์อย่างอื่นอย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณเกี่ยวข้องกับอนุทิน ชาญพีรกุลนะครับซึ่งตอนนี้ก็ อนุทินก็รุก ทักษิณอย่างเต็มรูปแบบจนทักษิณอยู่ในอาการที่เรียกว่าเครียด
ก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามันไปไม่ได้แล้วปีหน้า ยังไงก็ต้องเลือกตั้งเพราะสภาพการเมืองที่มันดำรงมาจนถึงจุดนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามันไปไม่ได้แล้ว รัฐบาลเสียงข้างน้อยมันจะไปได้ยังไงไม่ต้องมาอภิปรายไม่ไว้วางใจหรอกครับอภิปรายแล้วก็แพ้ครับ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น ก็ผมก็บอกแล้วไงว่า31 มกรา ยุบสภาแต่ถ้าท่านรอถึง31 มกราไม่ไหวก็ไม่มีปัญหา ท่านจะให้ผมยุบ12 ธันวาวันเปิดสภาผมก็พร้อมยุบนะครับแต่ว่าจะมีอะไรที่มัน ทำแล้วไม่เสร็จหลายอย่าง ท่านก็ต้องไปเบลมคนนั้นนะ จะมาเบลมผมไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ยอมเพราะจะบอกว่าให้อภิปรายแล้ว ให้โหวต ต่อให้อภิปราย ห่วยขนาดไหน ก็แพ้ต่อให้อภิปรายดีขนาดไหน หรือว่า ตอบโต้ชี้แจง ถ้าเกิดกลัวว่าผมหนีอภิปราย ก็ยื่น152มาสิ
อืม
พวกผมพร้อมที่ จะ โต้ตอบอยู่แล้วแต่ว่าถ้ายื่น151มา
ฉะนั้น อืม
โหวตต่อให้ตอบดียังไงแล้วเมื่อไหร่ชนะครับ
ฉะนั้น
ใช่ไหมเมื่อไหร่โหวตเมื่อไหร่ก็ไม่ได้
ปัจจัย ท่านนายก ปัจจัยสำคัญก็อยู่
เดี๋ยวที่ฟังพูดให้เสร็จก่อน
อ๋อ
ก็ มันมีทั้ง151 152ถ้าอยากจะให้รัฐบาลโต้ตอบ นะชี้แจงให้ชัดเจน
อืม
ก็152แต่ถ้าคิดว่า โอเค จะไม่สนใจอะไรแล้วเอา
อืม
เสียงมากล้มเสียงน้อย
อืม
ก็151 ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น151รัฐบาลก็ต้องมานั่งดูตัวเองว่าแล้วเราจะยอมให้เสียงมากมาล้มเสียงน้อยไหม
ค่ะ รอดไหม อืม
มันไม่ใช่หนีนะครับหลายๆท่าน ที่เข้ามาก็พยายามจะมาพูดว่าการหนีไอ้ทำอย่างนี้เป็นการหนีอภิปรายไม่หนีไม่หนีเลยถ้า152นะอยู่ครบแล้วก็ไปกันไปวันที่31มกราแต่ถ้าเป็น151มันก็
แต่พอมาถึงรัฐบาลนี้บอกว่าไม่ได้ละพอรับปั๊บฝ่ายค้านยื่นปั๊บก็ยุบสภาไม่ได้เลยด้วยความเคารพนะ ผมคิดว่าไม่ถูกต้องหรอก คือเรื่องนี้ความจริงท่านประธานท่านก็ เป็นคนเจนสภาท่านไม่ได้เป็นประธานสภาครั้งแรกหรอกท่านเป็นประธานสภามาตั้งแต่ปี 40 ครั้งหลังสุดที่มีการยื่นญัตติไม่ไว้วางใจต่อรัฐบาลแพทองธารจำได้ไหมมันมีปัญหาว่าญัตตินั้นไม่ถูกต้องเพราะว่าไปพูดถึงคนนอกคือบิดาท่านนายกท่านก็ไม่ยอมรับญัตตินั้นแล้วก็ไม่บรรจุใช้เวลาอยู่หลายวันที่ฝ่ายค้านต้องไปแก้ จำได้ไหมฮะนั่นคือทางปฏิบัติที่ทำกันมาเพราะข้อบังคับการประชุมสภาเขียนไว้ชัดในข้อ 176 ว่าเมื่อประธานสภาได้รับญัตติ ไม่ไว้วางใจแล้วให้ทำการตรวจสอบหากมีข้อบกพร่องให้ประธานสภาแจ้งให้ผู้เสนอทราบภายใน 7 วันเมื่อนับแต่วันได้รับญัตติและวรรคสองบอกว่าเมื่อประธานสภาตรวจสอบความถูกต้องของญัตติแล้วให้บรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมเป็นเรื่องด่วนและแจ้งให้นายกรัฐมนตรีทราบ ก็แปลว่าต้องมีการตรวจสอบว่าญัตติขอยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์หรือไม่ทำกันอย่างนี้มาจนกระทั่งถึงรัฐบาลที่แล้วแต่พอมาถึงรัฐบาลนี้บอกว่าไม่ได้ละพอรับปั๊บฝ่ายค้านยื่นปั๊บก็ยุบสภาไม่ได้เลยด้วยความเคารพนะ ผมคิดว่าไม่
เมื่อเทียบกับพี่น้องคนอื่นๆที่เขาไปตายให้คุณทักษิณบางคนไปตายในเรือนจำกันเสียด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นชะตากรรมกันแบบนี้ซึ่งเป็นเรื่องปกติส่วนเรื่องคดีการใช้ภาษีเนี่ยนะครับ 17,600 ล้านนั้นศาลชั้นต้นยกอุทธรณ์ยกฎีกากลับก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละ
เป็นกระบวนการยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นได้
กระบวนการยุติธรรมนะครับคุณทักษิณเองตอนทำยื่นขอพระราชทานอภัยโทษบันทึกไว้ในพระบรมราชโองการว่าเคารพในกระบวนการยุติธรรมนี่คือกระบวนการยุติธรรมส่วนคดีที่ติดคุกก็ยอมรับว่ากระทำความผิดจริงบัดนี้สำนึกแห่งการกระทำนั้นแล้ว
ยุติธรรม นี่ได้ไม่ได้พูดว่าไปอคติอะไรกับท่านอีกนะ
ไม่หลักการผมผ่านมาหมดแล้ว
โอเค
นี่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยผมกับคุณทักษิณเนี่ยมีคดีหนึ่งเป็นคดีแพ่งศาลเนี่ยนะครับศาลฎีกาบอกนายจตุพรกับคุณทักษิณเนี่ยพูดเหมือนกันไม่มีลักษณะยุยงให้คนเผาบ้านเผาเมืองเขียนแบบนี้เลยยกฟ้องคุณทักษิณแต่ให้ลงโทษนายจตุพรชดใช้ไปยกฟ้องคนมีตังค์จะมาเก็บตังค์คนไม่ที่ไม่มีตังค์บอกว่าเนี่ยครับแต่ว่าให้ลงโทษจตุพรพรหมพันธ์เพราะเป็นประธานนปชซึ่งขณะนั้นผมไม่ได้เป็นผมเป็นหลังจากนั้นอีก4
ฮะ แต่ เอา
ปีผมยังจะต้องชดใช้เลยไหมพูดว่าพูดเหมือนกันยกฟ้องคนมีตังค์
ฮะ
แต่จะมาเก็บตังค์คนไม่มี <laughs> นี่ครับใครกำลังเห็นไหมผมก็ผ่านมาหมดเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าถึงที่คุณทักษิณเจอคำว่าเจ็บช้ำไม่ได้รับความยุติธรรมเสียใจนั้นพี่น้องเขาไปตายคุณทักษิณนั้นเขาเสียใจเจ็บช้ำมากกว่าคุณทักษิณมากมาย
เรื่องแรกที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการ จะดำเนินการยึดอายัดทรัพย์ถึงขั้นทักษิณอาจจะต้องเป็นบุคคลล้มละลายนะครับจากเงินจำนวน 1.76 หมื่นล้านบาท กรณีการทุจริตหุ้นชิน ซักฟอกโยกไปโยกมานะครับถ้าไม่ดำเนินการจ่ายให้ลูกก็เสี่ยงที่จะโดนข้อหาพรบฟอกเงิน นะสองคน นะลูกคนโตกับ โอ๊ก นะครับประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้อุ๊งอิ๊งเดินทางเข้าไปพบบิดา ภายในเรือนจำเข้าไปประจำมาทั้งหมด18รอบแล้วหลังจากที่ติดคุกเกือบทุกวัน นะครับบอกว่าทักษิณเนี่ยเครียดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ไปเข้าชมรมกายภาพนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของการสอนศาสนาด้วย นะครับขณะเดียวกันอุ๊งอิ๊งบอกก็ถอยทุกอย่างแล้ว นะการเมืองก็ถอยเกือบหมดแล้ว ก็ปล่อยให้พรรคการเมืองเนี่ยดำเนินการไป ส่วนอนุทิน นะก็บอกว่า ถ้าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะเขาก็พร้อมจะ ยุบสภา ในวันที่ 12 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งจะมีการเปิดสมัยประชุมสภาทันที นะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจก็มีการเถียงกันว่าตกลงเอาไงกันแน่ยุบสภาได้ไม่ได้ถ้ามีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเสร็จ ตามมาตรา 151 นะครับในขณะที่ เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ก็มีการบุกเข้าทำการตรวจค้น นะฮะ ตีแคร่ก็ไปกระทบคาด เรือนจำที่ทักษิณอยู่คือคลองเปรม ก็เข้มงวด VIP ทั้งหลายกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ไม่ต้องแปลกใจ ว่าทำไมทักษิณจึงค่อนข้างจะเครียดในช่วงเวลานี้ ตอนแรกอัยการสูงสุดนะครับได้มีมติ 8-2 นะครับที่จะมีการยื่นอุทธรณ์ในคดีมาตรา 12 กับทักษิณชินวัตร ปรากฏว่าต่อมาอัยการบอกเลื่อนไปก่อนอีก1 เดือนเพราะสำนวนยังไม่พร้อมแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ เรื่องของมติ 8-2 ของอัยการสูงสุดที่จะให้มีการดำเนินการ ยื่นฟ้อง ทักษิณชินวัตรในกรณีศาลอุทธรณ์ต่อนะครับคืออุทธรณ์ในคดี นะครับซึ่งก็เลื่อนออกไปซึ่งศาลก็ ให้อนุญาตในการเลื่อนออกไปนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือทักษิณทำไมเครียด นะครับทักษิณจะเอายังไงต่อว่าง่ายอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าเป็นเรื่องของเพื่อไทยเพื่อไทยเป็นผู้ดำเนินการ เพื่อไทยก็ขู่ฟ่อฟ่อฟ่อ นะครับ ว่าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยเอาตามมาตรา 151 ยื่นเมื่อไหร่ปุ๊บก็ เข้าสู่กระบวนการ impeachment นะครับ พรรคส้มถ้าไม่ยื่นด้วยก็ไม่ได้ นะฮะไม่ร่วมก็ไม่ได้ ร่วม นะฮะก็มีปัญหา นะครับ ทำให้อนุทินตัดสินใจเลยร่วมไม่ร่วมไม่รู้อะ มันมีเวลาแค่เดือนเดียว อยากจะยื่นเมื่อไหร่วันที่12ยุบเลยเอาไงว่ามานะฮะ ส่วนของทักษิณก็โดนบีบขี้แตก ว่าใจจะสู้ไม่สู้ยื่นไม่ยื่นตอนนี้คนละหมัดนะมีเวลาจนกระทั่งถึงวันที่31ธันวาคมพุทธศักราช2568เพราะรัฐธรรมนูญพุทธศักราช2560ได้เขียนไว้นะครับบอกว่าจะ ต้องดำเนินการ อภิปรายไม่วางใจได้เพียงปีละหนึ่งหน นะครับ แต่ที่น่าสนใจคืออนุทินบอกว่าเรื่องยุบสภาไม่ยุบสภาไม่สนข่าวลือหรอก เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี ผมเรียนนะฮะ เรื่องของการยุบสภาผู้แทนราษฎร รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 เป็นฉบับเดียวนะจาก 17 ฉบับที่ผ่านมาเนี่ยตลอด 94 ปี ที่เขียนไว้ชัดเจนว่าไม่ใช่เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีที่จะยุบหรือไม่ยุบแต่เป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ ไปอ่านให้ดีฮะ ไม่ใช่เป็นอำนาจของอนุทินชาญวีรกูลคราวที่แล้วก็รอบนึง จำได้ไหมฮะภูมิธรรมก็บอกเป็นอำนาจนายก จะคนตัดสินใจ สุดท้ายก็ยุบไม่ได้ คราวนี้ใหม่ละ อนุทินบอกว่าเป็นอำนาจของตัวเอง ไม่ใช่อะเป็นอำนาจของพระมหากษัตริย์ รัฐธรรมนูญ 60 เขียนไว้เป็นพระบรมราชวินิจฉัยของพระมหากษัตริย์ ก็คือเป็นการตัดสินใจของกษัตริย์ไม่ใช่เป็นการตัดสินใจของนายกว่ายุบเลยเมื่อก่อนเนี่ย ถ้านายกตัดสินใจยุบสภาเนี่ยฝ่ายบริหารยุบสภาทั้งที่นิติบัญญัติกับบริหารมันคนละส่วนกันใช่ไหมแต่ดันทะลึ่งข้ามไปยุบสภา ว่าเราไปยึดหลักคิดของอังกฤษ นะครับแต่รอบนี้มันต่างกัน คุณจะยื่นยุบก็ได้แต่คุณต้องไปถามพระมหากษัตริย์ก่อนว่าท่านจะให้ยุบไหม ครั้งที่ผ่านมามีบทเรียนมารอบนึงนะครับ ภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่า เขามีอำนาจจะยื่นยุบสภาพอทำเรื่องยุบสภาไปแล้ว พระมหากษัตริย์นะฮะ บอกว่าไม่มีประเพณีปฏิบัติที่รองนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ ทำหนังสือลงมาจากองคมนตรี นะว่าไม่มีธรรมเนียมปฏิบัติที่ รองนายกรัฐมนตรีรักษาการเนี่ยจะยุบสภาได้ ก็เลยเป็นที่มาของการยุบสภาไม่ได้คราวนี้ก็ใหม่ละอนุทินบอกว่า ตัวเองมีอำนาจไม่มีอนุทินมีอำนาจยุบสภาคนมีอำนาจคนที่ยุบสภาได้คือพระมหากษัตริย์เท่านั้นตามรัฐธรรมนูญ60และเป็นรัฐธรรมนูญเดียวนะผมเรียนย้ำเป็นรัฐธรรมนูญฉบับเดียวด้วย นะครับตอนนี้เกมการเมืองมันเป็นยังไงนะครับเกมการเมืองตอนนี้มันกำลังงวดเข้ามาละ <coughs> งวดเข้าสู่อะไรการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหน ผมก็ยืนยันฟันธง นะฮะ ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้น ถึงแม้อนุทินยอมยุบสภาอนุทินไม่ยุบสภา มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทำไมต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง ผมก็เรียนย้ำ เพราะ นักการเมืองชุดปัจจุบันที่มีไม่ถึง600คนน่ะ นะจริงๆก็มันควรจะมีไม่เกิน 1,000 คนมี600คนเนี่ย กำลังนำประเทศเข้าสู่การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ล้มล้างรัฐธรรมนูญ ซึ่งเข้าข่ายกบฏในราชอาณาจักร มันเป็นกับดักของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ให้เห็นตัวชัดเจนว่าใคร ไออีตัวไหน ที่มีพฤติกรรมในการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะ นี่แหละ คือสิ่งที่เกิดขึ้นความแสบเผ็ด ของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ที่ปกป้องประชาชน และต้องการกำจัดนักการเมืองและนักโกงเมือง นะครับทักษิณจะสู้ด้วยการอภิปรายไม่ไว้วางใจสั่งให้ลูกน้องอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่อภิปรายไม่ไว้วางใจประเทศก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือทักษิณเขาสู้ไหม จนถึงขณะนี้เครียด ลูกน้องก็ยังไม่กล้ายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับคนในพรรคก็ยังไม่กล้าเสียงไม่พอกลัวอย่างนั้นนี้คือไม่สู้แต่ยังเอาพรรคสู้ นะครับซึ่งนักวิเคราะห์นักสังเคราะห์มองเหมือนกันว่าเพื่อไทยกำลังอยู่ในสถานการณ์ลำบากนะครับเจ้าของพรรคการเมืองอย่างทักษิณอยู่ในคุกนะครับอุ๊งอิ๊งก็บอกถอยมาแล้วถอยมาเกือบสุดแล้ว นะก็ปล่อยให้พรรคการเมืองดำเนินการไป นั่นก็เป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่าถอยเพื่อรุกของทางฝั่งทักษิณแต่เกมนี้ จับตามองให้ดี มันกำลังเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงประเทศถ้าเดินแบบเดิมผลออกมาก็จะเหมือน 94 ปีที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าถอยเดินหน้าไปต่อไปในรูปแบบที่ว่าต้องล้มรัฐธรรมนูญสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ไม่เกิดการปฏิวัติก็จะเกิดปรากฏการณ์อย่างอื่นอย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ